การเงินระหว่างประเทศมันคืออะไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง การเงินระหว่างประเทศ การเงินระหว่างประเทศเป็นการแสดงความสัมพันธ์ทางด้านการเงินระหว่างประเทศหนึ่งกับอีกประเทศหนึ่ง ซึ่งความสัมพันธ์นี้สืบเนื่องมาจากการค้าขายระหว่างประเทศ การกู้ยืมเงินระหว่างประเทศ การชำระหนี้ การลงทุนระหว่างประเทศ และการช่วยเหลือกันระหว่างประเทศ ค่าเงินแข็งและค่าเงินอ่อนคืออะไร หมายถึง ค่าเงินแข็งและค่าเงินอ่อน ค่าเงินแข็งคือเงินสกุลใดแข็ง แสดงว่าเงินสกุลนั้นมีค่าสูงขึ้น เช่น เงินบาทแข็งค่า ค่าเงินอ่อน คือเงินสกุลใดอ่อน แสดงว่าเงินสกุลนั้นมีค่าลดลง ดุลการชำระเงินระหว่างประเทศหมายถึงอะไร มันเป็นอย่างนี้นะ ดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ ดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ หมายถึงรายงานดุลการชำระเงินระหว่างประเทศ มีอยู่ 3 บัญชีคือ 1. บัญชีเดินสะพัด เป็นบัญชีแสดงรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับสินค้าเข้าและสินค้าออก 2. บัญชีทุนเคลื่อนย้าย เป็นบัญชีที่แสดงเกี่ยวกับการนำเงินทุนไปลงทุนระหว่างประเทศ 3. บัญชีทุนสำรองระหว่างประเทศ เป็นบัญชีที่แสดงการเปลี่ยนแปลงของจำนวนเงินสำรอง ขอบคุณสำหรับความรู้นะครับ